สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน ตอนนี้ 3:30เนาะ3 โมงเช้า วันนี้ตื่นสาย วันนี้ก็จะเข้าป่า ออกมาจากบ้านประมาณ 10 กิโลเนาะ ก็จะเข้ามาอีกเมืองหนึ่งเนาะ นี่ดูลูกมันตอนเนี้ย ก็คือยุนับไปแล้วนะว่าป่านี้เนี่ยรออีก 4 วัน ก็คือ 4 วันที่แล้วเนาะ เรามาเก็บตรงนี้เนาะ ลูกมันก็จะใหญ่ เพราะว่าเมื่อ 4 วันที่แล้วลูกยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ แล้วดูความดกของมัน เนี่ยวันนี้คงใส่จะแบบคือเยอะมาก เห็นไหม คือเก็บแป๊บเดียวก็เต็มแล้วอะ่ะ แล้วดูดิ ดูความดกของมัน เนี่ยทั้งป่าเลย อันนี้เป็นป่าใหม่ที่ยุมาเจอเนาะ ที่แบบเข้ามาเดินเดินเข้ามาแล้วเจอแล้วลูกมันใหญ่มาก แล้วยิ่งเดือนหน้านะคอยดูนะเดือนสิงหานะ มันจะแบบว่ายิ่งใหญ่ยิ่งดกแล้วก็ยิ่งสอยง่าย นี่ เวลายุเข้าป่ายุก็จะมีไอ้ลำโพงบลูทูธเนาะให้มันลิงก์กับโทรศัพท์แล้วก็เปิดเพลงดัง ๆ ดูดิ ดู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 เนี่ย จะให้อยู่บ้านได้ไง แล้วก็ลูกค้าก็สั่งตลอดเลยอะ่ะ ตอนนี้นี่ วันนี้ลุงบอกว่า เราสามารถจะซื้อตั๋วเครื่องบินได้แล้วนะไอ้ที่เราเก็บบลูเบอร์รี่ไปเนี่ย เงินที่เราเก็บไว้เนี่ย นี่เห็นไหม เราจะซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วพี่น้อง เราจะได้กลับเมืองไทยกันปีหน้าแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าเดือนไหน เดี๋ยวเราต้องรอลุงวันนี้แหละ เวลาเก็บบลูเบอร์รี่มันต้องมีเป้าหมายไงถึงแม้มันจะเหนื่อย นี่เห็นไหมเห็นไหม เยอะมาก ดูดิ ดูดูดูแล้ววันนี้เอาถังมาแค่สองถังนะสงสัยต้องให้ลุงมา เอาถังมาเพิ่มแล้ว เพราะว่าที่ขายเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าเราเอาป้ายไปตั้งหน้าบ้านไง มันก็เลยขายได้ มันก็เลยขายดีเนาะ เอาลง Marketplace ก็เอาคาไว้อย่างนั้นเลย เก็บทันก็ทัน เก็บไม่ทันก็ต้องลูกค้าเขาก็จะรอได้นะ เนี่ยทั้งป่า ทั้งป่าเลย เข้าป่ามาก็จะต้องมีข้าว มีน้ำ มีกาแฟ มียา มีขนม เราจะได้ไม่หิวมาก อยู่ได้ทั้งวัน แล้วก็ยุก็จะเลือกแบบว่าที่นั่งที่มันอยู่ข้างนอก ดูดิโอ้ยดูความดกของมัน ดูดูดู เต็มไปหมดเลย โอ้โห แล้วป่านี้ยาว แล้วข้างนอกเนี่ยนะ ข้างนอกที่มันเป็นที่โล่งๆแบบเนี้ย มันจะเป็นป่าลิงงอน เพราะว่าเราเห็นแล้วต้นมันอยู่เตี้ยๆติดดินเนี่ย เราจะสังเกตดูได้ว่าถ้าเกิดเขาตัดไม้ตัดป่าอย่างเงี้ย ไอ้ต้นลูกลิงงอนเนี่ยมันจะขึ้น เนี่ยไอ้ใบเนี่ยเล็ก ๆ อย่างเงี้ยเนี่ย นี่เห็นไหมเห็นไหมป่านี้ยังลูกเล็กอยู่นะ เนี่ยมันจะขึ้นแบบเนี้ย เนี่ยเต็มเลย ทั้งหมดเลยเนี่ย ยิ่งได้แดดยิ่งได้ฝนมันยิ่งโต แล้วฝั่งนู้นก็เป็นป่าบลูเบอร์รี่ที่ยังไม่ได้เข้าไปเก็บ เราก็จะจอดรถไว้ตรงโน้นให้มันใกล้ๆ คือจะไม่หาป่าที่มันแบบเข้าไปแล้วไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะนั้นจะไม่เข้า จะอยู่ได้ไม่นานเพราะกลัว เราจะต้องอยู่ใกล้ๆถนนเข้าไว้ มีรถผ่านมีคนเดินอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยทั้งหมดเลยวันเนี้ย คือแบบนี่สัมภาระ เราจะต้องมี power bank เพื่อที่จะเสียบไอ้ชาร์จแบตเวลาแบตหมด ฟังเพลงได้ทั้งวัน มีขนมมีข้าวมีโทรศัพท์ power bank สองอันเอาไว้เวลาโทรศัพท์แบตหมดแบตเหลือน้อย มีที่ตักมีถุงมีร่ม แล้วก็มีเสื้อกันฝน ถ้าเกิดฝนตกแรงๆหน่อย แต่ที่นี่ฝนตกไม่ค่อยแรงในป่าเนี่ยมันไม่ค่อยโดนฝนหรอก เพราะว่าข้างบนมันจะเป็นใบไม้เนาะ ตกแป๊บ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 2-3 นาทีก็หยุดแล้วฝนอ่ะ แล้วช่วงนี้แปลกมาก ฝรั่งยิ่งฝนตกไม่มีใครเข้าป่าเลย ทุกปีถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนในช่วงประมาณเดือนสิงหาเนี่ยเขาจะเข้าป่ากันนะ แต่ปีนี้เนี่ย คนแทบไม่เข้าป่าเลยป่าเนี้ย คือแปลกใจมากว่าทำไมคนไม่เข้า เพราะว่าฝนมันตกบ่อย ตกทุกวัน ไปค่ะเดี๋ยวยุก็จะเริ่มเก็บก่อนนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่มีเป้าหมายในชีวิตเนาะ จะเอาเงินไปทำโน่นทำนี่ เราลองมาหารายได้แบบนี้ดู ลองปรึกษาแฟนดูนะคะ ถ้าใครมีแฟนฝรั่ง ถ้าใครมีแฟนคนสวีเดนก็อาจจะช่วยได้เนาะ ค่ะ ไปละ วันนี้เก็บสองถังน่าจะพอนะ ถ้าไม่พอก็คงอยู่ยันเย็น <laughs> สู้ๆค่ะทุกคน บ๊ายบาย